เกียที่ฟังเจฟอะก็นึกขึ้นได้ว่าเออจริงๆสิ่งที่คนกลัวภาษาอังกฤษอะไม่ใช่กลัวเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเอง ไม่เก่ง grammar หรือรู้ศัพท์ไม่พอนะแต่ว่าคือกลัว reaction ที่ได้รับว่าแบบคนจะคิดยังไงจะแบบมองว่ากูโง่ไหมกูแบบดูแบบเสลอหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ซึ่งเราอะก็มาสังเกตว่าตอนที่เราพูดภาษาอังกฤษกับฝรั่งอะ เราไม่กลัวเลย แล้วยิ่งแบบล่าสุดเราคุยกับคนอิตาลีอิอิตาเลียนแล้วเขาอะฟังเราไม่รู้เรื่องบางอัน แล้วเราก็เขาก็จะถามแบบ อะไรนะอะไรเงี้ยเราก็พยายามอธิบายใหม่หรือว่าเปรียบเปยคือเขาพูดเรื่องไวน์แต่เราไม่รู้เรื่องไวน์เราก็เลยเปรียบเปยว่าเหมือนกาแฟอะกาแฟมันก็จะมี base note อย่างนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาก็อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจฉันก็คือไม่ได้รู้สึกว่า มันแย่ที่เขาไม่เข้าใจแต่เราอะหา วิธีที่จะไปได้ก็เลยแบบเอ๊ะ เราไม่กลัวหรอแต่ พอมาจินตนาการว่าแล้วถ้าเป็นบริบทที่เราอยากจะเป็นล่ะ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเราเคยตั้งเป้าว่าเราจะเป็น international speaker ถูกไหม ซึ่งเออถ้าเป็นบริบทนั้นอ่ะฉันก็กลัว เพราะคนที่ฟังอ่ะคือนักเรียนของเราถูกปะเราคาดหวังว่าเขาจะต้องเข้าใจ เอออันนี้มีความคาดหวังเข้ามารู้สึกว่าเอออันนี้กลัว แน่ๆคือสิ่งที่เห็นว่าอ๋อบริบทการกลัวของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันยิ่งความคาดหวังมันแบบใหญ่อะเออความกลัวมันก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นด้วยอันนี้คือสิ่งที่เราแบบ ได้ได้ตกผลึกกับตัวเองแล้วก็อยากจะ feedback ให้ฟัง
ใช่ เราอะกลัว reaction ซึ่ง reaction ที่ได้ไปอะ มันเป็นการตีความที่สอดคล้องกับโลกภายในเราพอดีเลย
ยังไง
เราจะมีบทสนทนาว่า ถ้าเขา react แบบนี้ มันหมายความว่าอะไรสำหรับเรา แล้วบทสนทนาแบบนั้นแหละ มันทำให้ดึงพลังความมั่นใจของเรา ไม่ใช่แค่เพิ่งดึงนะ มันดึงมาตลอด
อืม
แต่เราไม่เคยไป explore ว่าอันนั้นน่ะคืออะไร พอไม่เคยทำอะ แน่นอนว่ามันจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าคลุมเครือ พอมันอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าคลุมเครือปุ๊บ เราจะอยู่ในโหมดที่เรียกว่า มโนว่ากลัว แต่ไม่รู้ว่ากลัวอะไร ตอบตัวเองไม่ได้ แต่เราจะตอบตัวเองได้แค่ว่า โอเค ฉัน ไม่รู้ รู้น้อย รู้ไม่มากพอ รู้ศัพท์น้อย เนี่ยเราจะตอบได้แค่นี้ แต่เราจะตอบไม่เข้าไปข้างในว่า เออ แล้วที่แท้จริงแล้วอะฉันกลัวอะไร เพราะเราไม่เคยฝึกที่จะ
อืม
deep ลงไปกับตัวเองว่า แล้วในเนื้อแท้ของฉันน่ะ ฉันรู้สึกอะไรอยู่ ไม่ ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะ เพียงแค่ว่าเราไม่เคยรู้จักตัวเองใน level นั้น แล้วมันไม่ได้อยู่ในบริบทของตัววิชาการเรียนไวยากรณ์ หรือการเรียนคำศัพท์ มันอยู่นอกบริบท ซึ่งอันเนี้ยเป็นบริบทของความรู้สึกว่า แล้วฉันรู้สึกอะไร แล้วความรู้สึก แล้วความคิดแบบเนี้ย
อืม
ความรู้สึกแบบเนี้ย มันเอฟเฟกต์กับการพูดภาษาอังกฤษ และการฟังภาษาอังกฤษ การเรียนไวยากรณ์ คำศัพท์อย่างมาก
เราเราพอเข้าใจแล้วว่าพอดีมีเพื่อนที่แบบว่าเป็นเทรนเนอร์แล้วเขาก็ มีโอกาสได้ไปขึ้นเวทีที่ต้องแบบ พูดบริบทเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
อืม
แล้วเขาก็ทุกครั้งที่เขาได้ไปเขาก็จะเลือกที่จะใช้ล่ามตลอดจนกระทั่งมันมีจังหวะที่
อืม
ต้องไม่ใช้ล่าม ต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษอะ แล้วเขาก็อ้วก <laughs> อ้วกเลยแบบเครียดเลยอะไรเงี้ยแบบ
อืม อืม อืม
เออเราเราเข้าใจว่าสิ่งที่เขาน่าจะ
อืม
shaking มากๆคือแบบ ก็คือกลัวทำได้ไม่ดีกลัวแบบ กลัวเสียหน้า